ว้าวดอกหน้าวัวสวยมากค่ะต้นนี้นะคะ แค่ทำสูตรนี้เข้าไปอ่ะออกมาสวยปิ๊งเลยล่ะค่ะ ใครที่อยาก ได้แบบนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะดอกหน้าวัวของกุหลาบแดงเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ใบมันเลยนะคะ สวยมากนะคะนี่ พุ่มใหญ่ขนาดนี้เลยไปรับชมคลิปเต็มๆกันเลยค่ะ ว้าวสวย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องกุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะ วันนี้นะคะจะมีเคล็ดลับมาดูแลดอกหน้าวัวของเรานะคะ ให้หายจากเป็นแบบนี้แล้วก็แตกใบขึ้นมาใหม่แบบ มีดอกมีอะไรที่สวยงามมากขึ้นนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าทำอย่างไรกันนะคะ เริ่มต้นนะคะเราต้องดูแล ดอกหน้าวัวด้วยการที่เด็ดนะคะตัดใบที่เป็นแบบนี้ออกให้หมดนะคะ ทุกคนที่มี หน้าวัวอยู่แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ ตัดแต่งใหม่หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดออกไปเลยนะคะดอกที่ไม่สวยนะคะ ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จเดี๋ยวเรามาบำรุงกันค่ะ นี่ค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วยสิ่งนี้กันนะคะสิ่งนี้ก็คือไข่ที่ทุกคนมีอยู่ในบ้านนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามาดูแลหน้าวัวให้แตกกอไว้แล้วก็ใบดก แล้วก็ยังมีสีที่สดสวยด้วยนะคะ นี่ค่ะไข่แบบนี้นะคะทุกคน สูตรนี้นะคะสามารถใช้ได้กับ ต้นไม้ทุกชนิดนะคะ นี่ค่ะ พอคนเข้ากันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็น้ำใส่ลงไปนะคะ1แก้วแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย หน้าตาก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้วยนะคะหลังจากนั้นก็คือผงชูรสนะคะ ผงชูรสทุกท่านสามารถใส่แค่ประมาณ ครึ่งช้อนชาได้นะคะอันนี้คือตักกับปริมาณเอานะคะครึ่งช้อนชาก็สามารถทำให้ดอกหน้าวัวของเราเนี่ยสวยงามได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้แก้วรั่วนะคะเนี่ย รั่วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เขารั่วแล้วนะคะทีนี้เราก็เปลี่ยนใหม่นิดนึงนะคะแก้วแตกนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะทุกคนก็เติมน้ำลงไป ค่ะ เติมน้ำประมาณ1ลิตรนะคะเนี่ยค่ะ1ลิตรพอดีนะคะนี่1ลิตรนะคะ แล้วก็เนี่ยคนๆให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ให้เข้ากันเลย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะหน้าตาจะออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาไปรดต้นไม้กันนะคะก็คือดอกหน้าวัวของเรานะคะ และวิธีการใช้นะคะ นี่ค่ะ1แก้วนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ราดลงไปนะคะรดลงไปที่โคนแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนทำแบบนี้นะคะอาทิตย์ละ2ครั้งได้นะคะ ทำเอาไว้แบบนี้หลังจากนั้นก็รดน้ำตามปกติ หลังจากนั้นนะคะเราก็รดน้ำตามปกตินะคะ นี่ค่ะ แล้วช่วงใหม่ๆนะคะเราก็รองไว้แบบนี้นิดนึงนะคะให้เขาได้ดูดซับอาหารที่เรารดลงไปนะคะจะได้ไม่เสียของนะคะ เนี่ย ไว้แบบนี้นะคะ อาหารก็บางทีเรารดน้ำแล้วเขาก็จะรั่วลงไปด้านล่างแล้วก็จะดูดซับน้ำเหล่านี้ขึ้นมากินนะคะ เนี่ยใบนะคะ ช่วงใหม่ๆนะคะเราก็ล้างใบก่อนก็ได้นะคะทุกคน เนี่ย ล้างใบให้เขาก่อนนะคะ บางทีฝุ่นเยอะนะคะ นะคะ พอเราทำแบบนี้เสร็จนะคะเราเช็ดใบแห้ง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ และทุกคนก็หากระดาษนะคะแล้วก็ซับน้ำนะคะน้ำที่เรานำมารดเมื่อกี้นะคะเนี่ย น้ำเมื่อกี้นะคะเราก็นำมาเช็ดที่ใบได้นะคะเนี่ย นะคะให้เขากินอาหารทางใบด้วยนะคะเนี่ย แบบนี้เลยนะคะ ขอเป็นกระดาษทิชชู่ที่ไม่เปื่อยนะคะ นะคะ เราก็เอาน้ำตัวนี้แหละค่ะ นะคะ เหมือนกับว่า เราทำความสะอาดแต่ว่าเขาได้กินอาหารทางใบด้วยนะคะ ใบเขาจะไม่ค่อยเป็นโรคนะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้ดูแลนานนะคะก็เลยเป็นบ้างนะคะ นะคะ ดอกก็เหมือนกันนะคะ ใบก็จะเป็นมันเงาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลองทำกันดูนะคะจะได้ดอกหน้าวัวที่สวยมากๆนะคะก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ นะคะดอกก็จะสวยนะคะ นี่ผลลัพธ์นะคะถ้าทุกคนทำแบบนี้นะคะจะออกมาสวยแบบนี้เลยแล้วก็ใบเป็นมันนะคะ เห็นไหมคะ ใบก็จะเป็นมันเลยนะคะสวยมาก ลองทำกันดูนะคะใครที่มีดอกหน้าวัวอยู่หน้าบ้านนะคะลองทำสูตรนี้ดูดอกหน้าวัวของเราก็จะ บานดอกมาให้เราเห็นเรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่นำมาแบ่งปันกันนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยมากนะคะเห็นไหม นี่ค่ะ ดอกใหญ่มากเลย